เฮ้ยพวกคุณน่ะ
เคยโดนทิ้งให้อยู่ในถ้ำเพียงคนเดียวหรือเปล่า เพราะทำไมล่ะก็
มีผมนี่แหละคนหนึ่ง และเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ยาวนะครับเป็นเรื่องราวสั้นๆ แต่ว่าช็อต feel ไปเป็นเวลานานเลยแหละ ในช่วงนั้นนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผมกับครอบครัวมักจะไปเที่ยวที่ข้างนอกนะที่ที่ไม่ใช่บ้านนะก็จะมีหลากหลายสถานที่เลยนะ แต่ว่าก็คงจะจำไม่หมดหรอก แต่จะมีอยู่ที่หนึ่งนะครับที่ผมจำเหตุการณ์ได้ แต่ว่าไม่สามารถจำได้ว่ามันมันอยู่ที่ไหน แต่แต่มันอยู่ในไทยนี่แหละ สถานที่ที่ว่านะครับก็จะเป็นวัดนะครับ วัดนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีถ้ำบริเวณวัดนั้น ในตัวถ้ำเนี่ยถ้าเดินเข้าไปนะครับ ก็จะมีพื้นที่ให้ถอดรองเท้านะครับ ก็ก็ถอดไว้ก่อนก็ดี เออ แต่สำหรับผมในตอนนั้นน่ะเหรอเราใส่ใส่รองเท้าเดินเข้าไปเลยนะครับ ตามสบายเอ่อวิถีชาวเด็กนะครับ เหมือนจะเป็นเด็กหลุดโลกด้วยนะ ก่อนที่จะเข้าไปในตัวถ้ำนะครับ ก็จะมีการไหว้พระขอพรกันก่อน หลังจากนั้นก็
ลุยโลด
ในตอนที่เดินเข้าไปเนี่ย ครอบครัวแล้วก็ญาติๆของผมนะครับ ก็จะเดินเข้าไปก่อน ส่วนผมก็เดินตามท้ายนะครับ ตอนผมตามไปเนี่ย ผมจะตามไปช้ามากเลยนะครับ เพราะว่าลายหินข้างทางมันสวยดีอะ พอเดินลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ แสงเทียนแสงไฟเนี่ยที่ข้างทางก็จะเริ่มไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมีแค่แสงจากโทรศัพท์ แล้วก็ไฟฉายนะครับ มีแค่นั้นแหละ แล้วเรื่องราวต่อจากนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของแม่ผมนะครับ ที่เล่าให้ตัวผมฟัง ว่าข้างหน้าขบวนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น แม่ผมได้เล่าให้ฟังนะครับว่าถ้ำถ้ำนี้เนี่ยมีความยาวจนสามารถไปโผล่อีกฟากหนึ่งได้เลย แต่ว่าเขาได้ทำการปิดถ้ำเอาไว้นะครับ ตามภาพนะครับก็จะเป็นถ้ำยาวๆแล้วก็มี นั่นแหละครับ ก็จะมีหินปิดกั้นทางเอาไว้ นั่นแหละครับ เราเดินไปถึงทางนั้นซึ่งเป็นทางตัน แต่แม่ผมได้เห็นเงาปริศนาบางอย่าง เงาเงานั้นมีรูปร่างและลักษณะคล้ายๆ กับมือของเด็ก ที่มีสีดำทะมึน แต่ทว่าในตอนที่เดินเข้าไปในถ้ำมีเด็กเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่เดินตามมา
ใช่ครับผมเองแหละ
โดยที่แม่ผมนะครับคิดว่าเงาเงานั้นเนี่ยเป็นเงาของผม เขาจึงทำการเรียกชื่อของผม
แต่ทันใดที่ผมได้ทำการขานรับเท่านั้นแหละ ครับแม่
ผู้คนที่มองเงาปริศนาอยู่ต่อหน้าได้ชะงักไปชั่วครู่ และหันควับมาที่ต้นเสียง และเมื่อเด็กชายได้เห็นสายตาทุกสายตาที่ได้ทำการจดจ้องมาที่เขา ทันใดนั้น
เด็กชายก็ได้ติดสถานะเอ๋อแดกไปชั่วครู่แบบแบบเอ๋อเลยอะอีหยังวะ
หลังจากสิ้นความคิดนั้น
จะรออะไรหลับเพนปาราบกันทุกรายอะไม่เว้นแม้แต่แม่ผมด้วย สถานการณ์เต็มไปด้วยความวุ่นวายและก็หวาดผวา และในดงนั้นยืนเอ๋ออยู่คนเดียว
ช่างเป็นสถานการณ์ที่เคว้งคว้างจริง ๆ เมื่อทุกคนได้วิ่งออกไปแล้วก็จะเหลือเพียงแค่ผมเพียงคนเดียว โซโล่อีกแล้วนะเราอะความมืดมิดข้างหน้าทำให้ผมนั้นเลือกที่จะเดินกลับไป
แต่เมื่อมองหันกลับไปยังไงก็มืดอยู่ดี
นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่ามืดแปดด้านหรือเปล่าอะ
ผมจึงได้ทำการเอามือคลำทางนะครับ ตามฝาผนังของถ้ำเพื่อที่จะออกมา
แบบโซโล่
และก็จบ
แม่เป็นการเปิดประสบการณ์การโดนทิ้งที่มืดมิดซะเหลือเกินอะนะ แล้วคุณล่ะ เคยโดนทิ้งมาแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับ แม่ตอนจบนี่มันเศร้าๆนะ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตามที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา ขอบคุณมาก ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย